เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะเอาผ้าพันคอเนี่ยนะคะ มาแอพพลายเป็นผ้าคาดผมค่ะ วันนี้มีอยู่4วิธี4แบบด้วยกันนะคะ เริ่มกันเลยดีกว่าดีไหมคะ แบบที่1นะคะ ผ้าเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ พับจากสี่เหลี่ยมให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาพาดที่แขน นะคะ พับ1ทบ ให้ชายด้านสามเหลี่ยมเนี่ยนะคะ อยู่ทางไหล่เรานะคะ แล้วก็พับเข้าไป แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็พับเข้าไปแบบนี้ นะคะ แล้วก็พับอีก1ทบ ให้มันแคบลงนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ยาวๆ แคบๆ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ เอามาพาดบนหัวด้านหน้าเลย มัดปมข้างหลัง1ครั้ง นะคะ ตลบชายมาด้านหน้า แล้วก็มัดปมด้านหน้าอีก1ครั้ง สองปมเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ที่เหลือก็จัดแต่ง นะคะ เปิดหน้าผากนิดนึงโงเห้งนะคะ เรียบร้อยกับแบบที่1มีหูกระต่ายเล็กๆตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ คนที่ไม่ได้สระผมนะคะ ทรงนี้โอเคมากนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเก็บผมก็เก็บขึ้นก่อน นะคะ แล้วก็ค่อยโพกนะคะ เรียบร้อยไป1ทรงค่ะ แบบที่2นะคะ จากผ้าสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ก็พับให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ นะคะ แล้วก็ พับทบลงมาแบบนี้นะคะ เป็นจีบลงมาแบบนี้ สัก2รอบนะคะ แล้วก็ พาดบนหัวเลย ให้สามเหลี่ยม อยู่ปิดหน้าเราแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตวัด จับนิดนึงนะคะ ให้ชายผ้าเนี่ยอยู่กลางหัวเราใช่ไหมคะ แล้วก็ มัดปม1ปมค่ะ ชึบ แบบนี้ นะคะ แล้วก็ เอาชายสองข้างนะคะ ไปมัดด้านหลังให้แน่นๆ ทีนี้มันก็จะเหลือตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ตวัดขึ้นมานะคะ แล้วก็เหน็บลงไป ตรงด้านหน้าอย่างนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบที่2 การโพกผ้าแบบนี้นะคะทำให้กบนึกถึงต่างหูใหญ่ๆนะคะ ต่างหูใหญ่ๆเอามาใส่เลยนะคะ จะดูเป็นแนวๆแบบว่าไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ แว่นดำก็มาค่ะแว่นดำก็ต้องมานะคะ นี่ โบฮีเมียนผสมซาฮาราผสมหลายๆอย่างเข้าไปนะคะผสมชายหาดสมิลาค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแบบที่2เอาล่ะเรามาดูแบบที่3กันบ้างนะคะแบบที่3เนี่ยกบจะพาดหลังผมนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยจะรวบผมก่อน รวบผมขึ้นมาก่อนนะคะ นี้ ทำผ้าให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็เอาด้านที่เป็น ชายตรงนี้มาพาดที่แขน แบบนี้นะคะแล้วก็พับ1ทบ2ทบ3ทบ เราก็จะได้ผ้าผืนยาวแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ พาดที่คอไว้ แล้วก็ ยกขึ้นมาไขว้ค่ะ ไขว้เสร็จแล้วก็ ตวัดไป มัดปมข้างหลัง มันก็จะเป็นแนวๆแบบ นี่มีไขว้แบบนี้นะคะเก็บผมด้านหน้านิดนึง หรือเราจะเอา ไล่ผมออกมานะคะลูกผมออกมาก็ได้แล้วแต่สไตล์ความชอบนะคะ แบบนี้ปิดหูก็ได้เปิดหูครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะเปิดหูครึ่งหนึ่งเนี่ยจะดูดีนะคะ เราจะรวบผมแบบนี้ก็ได้หรือว่าเราจะปล่อยผมก็ได้ นะคะ ก็จะเป็น แบบที่3เนี่ยทำบ่อยมากนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ใส่ต่างหูใหญ่ๆสีของผ้าพันคอที่จะเอามาทำเนี่ยเอามาโพกหัวเนี่ยนะคะ ก็เอาเป็นลายลายสีจัดๆเลยก็ได้นะคะแล้วก็ตัวชุดแล้วก็อาจจะใส่ชุดสีพื้นที่เป็นแมทชิ่งกับ ลายผ้าเนาะ ต่างหูอะไรอย่างนี้นะให้มันเข้ากันทั้งเซตนะคะแต่ไม่ควรที่จะผ้าก็ลายหนึ่งเสื้อก็ลายหนึ่งมันก็จะดูแบบ ลายเกินนะคะ การพันผ้าแบบที่4นะคะ เราทำสเต็ปเดิมเลยค่ะ ทำให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนเล็ก ผืนแคบนะคะ ก็พับไป3ทบเหมือนเดิมก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นก็ ทำแบบนี้นะคะ มัดปม1ปมค่ะ มัดเข้าไปดึงตึง นะจะหนีบหูเรานิดนึงนะคะนะต้องให้ตึงๆไว้ก่อน จากนั้นนะคะก็เอาชายสองข้างมาเจอกันแล้วก็ ทวิสไปเลย ภาษาไทยก็คือเอามาพันรวมกัน นะคะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ พอเราได้เกลียวแล้วทำเป็นเกลียวนะคะ เราก็เอามา วนเป็นก้นหอยเราก็จะได้เป็นดอกไม้เล็กๆเห็นไหมคะ น่ารักมากๆ ขมวดเกลียวแล้วก็วนเป็นก้นวนเป็นดอกไม้นะคะแล้วเราก็ เสียบลงไป เขาก็จะอยู่ของเขาอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ ผ้าคาดผมที่ มีดอกไม้ติด ดอกไม้เอาไว้ข้างๆอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ปล่อยผม เรียบร้อย โอเคค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กบด้วยนะคะ กบเครือวัลย์แห่งช่อง KrerWorld ค่ะ บ๊ายบาย